สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งถังกรองน้ำก่อนเข้าบ้านนะครับ เพื่อที่จะบำบัดน้ำประปาก่อนเข้าใช้ในบ้านนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของถังกรองไฟเบอร์กลาสนะครับ ขนาดกว้าง 12 นิ้วสูง 48 นิ้วนะครับ ข้างในจะบรรจุสารกรอง 3 ชนิดนะครับ ก็จะมีสารกรองแอนทราไซต์เพื่อลดความขุ่นตะกอนดินโคลนในน้ำนะครับ เราจะใส่ไปในถังนะครับ ประมาณ 15 ลิตรนะครับ ผสมกับตัวสารกรองแมงกานีสซีโอไลท์นะครับ เพื่อจับคราบสนิมสีเหลืองนะครับ หรือว่าเหล็กในน้ำนะครับ ใส่ไป 15 ลิตรนะครับ ส่วนสารกรองที่ 3 ก็จะเป็นสารกรอง Activate Carbon นะครับ เราจะเติมลงไปในถัง 30 ลิตรนะครับ รวมอยู่ผสมอยู่ในถังกรองไฟเบอร์กลาสนะครับ 60 ลิตรทั้งหมดนะครับ วิธีการติดตั้งเราก็จะต่อน้ำจากก่อนเข้าถังเก็บน้ำนะครับ ซึ่งจะมีท่อเมนมาจากมิเตอร์น้ำหน้าบ้านนะครับ ปกติจะไหลเข้าไปที่ตัวถังเก็บน้ำในบ้านนะครับ เราก็จะตัดต่อท่อนะครับ ให้เข้ามาที่ถังกรองนะครับ จากเมนหน้าบ้านมานะครับ ก็จะผ่านตัวบอลวาล์วนะครับ ก่อนเข้าถังกรอง แล้วก็จะมีเกจวัดแรงดันเพื่อทราบแรงดันน้ำเข้านะครับ น้ำจะเข้าด้านซ้ายมือนะครับ ของตัวหัว Manual Valve นะครับ เสร็จแล้วก็น้ำก็จะไหลเข้าผ่านระบบสารกรองที่อยู่ในถังกรองนะครับ ก็จะจับพวกกลิ่นเหม็น พวกตะกอนดินโคลน พวกสนิมเหล็กออกไปจากน้ำประปานะครับ น้ำที่ผ่านตัวสารกรองในถังกรองนะครับ ก็จะไหลมาออกด้านขวามือฝั่งตรงข้ามนะครับ เสร็จแล้วจะไหลเข้าไปที่ถังเก็บน้ำเหมือนเดิมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตัวนี้ถังเก็บน้ำลูกค้ามีลูกลอยอยู่แล้วนะครับ เป็นลูกบอลนะครับ ก็น้ำจะไม่ล้นถังนะครับ ส่วนท่อน้ำทิ้งเวลาที่ลูกค้าล้างย้อนกลับนะครับ จะออกไปด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นท่อสี่หุ่นนะครับ ไปทิ้งตรงไหนนะครับ ก็ไปทิ้งลงท่อระบายน้ำนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำทิ้งไหลออกมาประมาณเวลาที่เราล้างนะครับ ติดตั้งครั้งแรกนะครับ หรือว่าเวลา maintenance การดูแลรักษา ลูกค้าควรจะล้างสารกรองนะครับ อย่างน้อยเดือนละ 1-2 ครั้งนะครับ โดยให้หมุนหัว Manual Valve นะครับ ไปที่ตำแหน่ง backwash นะครับ ให้ลูกศรตัวนี้นะครับ ให้จับก้านนะครับของหัว manual อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้หมุนหาตำแหน่งให้ลงล็อกที่ตำแหน่ง backwash แปลว่าล้างย้อนกลับนะครับ น้ำให้เปิดบอลวาล์วน้ำเข้ามาตามปกตินะครับ น้ำจากท่อมิเตอร์น้ำหน้าบ้านมา ให้น้ำเข้าถังกรองตามปกติ แล้วหมุนหัววาล์วไปที่ตำแหน่งล้างย้อนนะครับ อาจจะใช้เวลาล้างย้อนประมาณ 5-10 นาที แล้วแต่สภาพน้ำแต่ละที่นะครับ อยู่ที่ตำแหน่งนี้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอครบเวลาให้ลูกค้าหมุนไปที่ตำแหน่งล้างเร็วนะครับ หรือตำแหน่ง fast rinse นะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ให้ลูกศรอยู่ที่ตำแหน่ง fast rinse นะครับ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ และจนน้ำทิ้งใสนะครับ แล้วค่อยกรองปกตินะครับ ก็คือตำแหน่งฟิลเตอร์นะครับ ให้หมุน ถ้าเราล้างเสร็จแล้วให้หมุนมาที่ตำแหน่งฟิลเตอร์เป็นรูปนาฬิกาทรายอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งกรองน้ำก็จะไหลเข้าถังเก็บน้ำแทงน้ำนะครับ ตำแหน่งการใช้งานปกติจะอยู่ที่ตำแหน่งฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เราสาธิตก่อนนะครับ ก็ ล้างสารกรองก่อนใช้งานนะครับ ก็ปัญหานะครับใน ประปาในบ้านก็จะทำให้น้ำไม่มีกลิ่นคลอรีนนะครับ ไม่มีสนิมเหล็กคราบสีแดงในท่อ ไม่มีความขุ่นตะกอนดินโคลนหลุดเข้าไป เป็นน้ำใช้อุปโภคบริโภคทางบ้านได้นะครับ ใครที่สนใจชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ติดตั้งในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ สินค้ารับประกันตัวเครื่อง 1 ปีนะครับ เราจะล้างไปเรื่อยๆจนน้ำทิ้งใสนะครับ อันนี้คือน้ำทิ้งเวลาที่ล้าง backwash ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง backwash ก็จะมีน้ำทิ้งไหลนะครับ แล้วก็ตำแหน่งล้างเร็ว fast rinse ก็จะมีน้ำทิ้งไหลอย่างนี้นะครับ จนกว่าเราจะหมุนหัว manual valve ไปที่ตำแหน่งกรอง น้ำทิ้งก็จะหยุดไหลนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานของสารกรองนะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพน้ำแต่ละที่ แต่ถ้าเป็นน้ำประปานะครับ ก็ อายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 2 ปีเปลี่ยน ครั้งหนึ่งนะครับ ควรจะล้างทุก1ครั้งหรือ 2 ครั้งต่อเดือนนะครับ ก็ผมขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0813076552 นะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตาม แล้วก็อุดหนุนสินค้าไทยวอเตอร์ตลอดมา สวัสดีครับ